เรื่องของหมอเกศเนี่ยเคยเข้ากกต.ไปแล้ว2 ครั้งแต่ออกมาผมไปตามไปจี้หมดเงินแต่กับตามการตามหมอเกศผมว่าน่าจะหลายแสนบาทความเหนื่อยคิดเป็นค่าตัวนี่ไม่ต้องบอก
เออ
ถ้าเอาค่าตัวของบรรดานักร้องที่มีชื่อทั้งหลายในที่โดนจับกุมไม่โดนจับบ้างอะไรเนี่ยนะผมจะไม่ได้เบี้ยนหลายคันแล้วล่ะครับเรื่องหมอเกศเห็นกันกกต.ก็มีการดึงเชงก็มีการเล่นแร่แปรธาตุหวงกันไว้เพราะอะไรเพราะหมอเกศคือตัวจักรสำคัญตัวจี๊ดของน้ำเงินเธอหมดเวลาของเธอแล้วอะจะเอาอะไรอีกผมบอกพี่แหวงตั้งนานแล้ว
ค่ะ
หมอเกศเหมือนกับมะเร็งครับยังไงเสียต้องไปปล่อยเอาหมอเกศมาอยู่สภาพแบบนี้ทำร้ายแกนะทั้งทางด้านจิตใจแกนอนไม่หลับจนไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ ข่าวปรากฏใช่ไหมครับเรื่องของหมอเกศเนี่ยเคยเข้ากกต.ไปแล้ว2
อืม
ครั้งแต่ออกมา
อ่า
ผมไปตามไปจี้หมดเงินแต่กับตามการตามหมอเกศผมว่าน่าจะหลายแสนบาท
โอ้
โอ้โ
ขึ้นลง
โห
ฮ
กรุงเทพบุรีรัมย์กรุงเทพ
เออเออเออ
ความเหนื่อยคิดเป็นค่าตัวนี่ไม่ต้องบอก
เออ
ถ้าเอาค่าตัวของบรรดานักร้อง
เออ
ที่มีชื่อทั้งหลายในที่โดนจับกุมไม่โดนจับบ้างอะไรเนี่ยนะ
เอออ่า
ผมจะไม่ได้เบี้ยนหลายคันแล้วล่ะครับถ้าเอามูลค่าของพวกนั้นเป็นตัวตั้งเนี่ยแต่ผมหมดเงินสตังค์ตัวเอง
<laughs> เออ
เอาทุเรียนเอาปลาร้ามาฝากพี่แหวงเอากระดาษทรายมาฝากอิทธิพร
เออ
ทำไปหมด
อา
เออ
เรามี Prop ด้วย
จน มีพ็อปจนจัดพ็อปอีกเช่าชุดวังเช่ามาฮั่นรู้
เออ
อ๋อ
ไหมเท่าไหร่ครับ
เออ
ชุดละพัน
โอ้
คือผมหมดเอาเป็นว่า หมอเกียรติคือสัญลักษณ์ของน้ำเงินและที่สำคัญเนี่ย เมื่อกี้บอกว่าคุณแอนอาจจะคาดเคลื่อนนิดนึงเขาไม่ได้ฟันเรื่องวุฒิตอนแรกจะฟันเรื่องวุฒิปลอม
อืม อ๋อ
เออ
เออ
ผมบอกไม่ได้วุฒิปลอมเนี่ยเดี๋ยวมันมีทางออกเยอะแยะมากมายเพราะการเลือกตั้งสวเนี่ยคุณจะจบอะไรก็ได้คุณไม่จบอะไรก็ได้มันไม่เป็นเหตุให้ถูกหลอกลวง
อ๋อ
เออ
จูงใจเขาแต่ไอสิ่งที่จะต้องฟันที่ลงไม่ได้ก็คือศาสตราจารย์กับแพทย์ชำนาญการด้านผิวพรรณผู้เชี่ยวชาญ
เออ เออ เออเออ
ทีนี้ผมไปคัดค้านจนกระทั่งเขายอมเปลี่ยนยอมไม่ใส่วุฒิแต่เอาศาสตราจารย์แทนวันนี้หมอเกศ
อืม
ถูกส่งกำลังจะถูกส่งไปศาลฎีกาเนี่ยใช้คำว่าศาสตราจารย์นะไม่ใช่วุฒินะ
นำหน้า
อ๋
ไม่ใช่วุฒิ
อืม
อเพิ่งเข้าใจศาสตราจารย์เนี่ยต้องโปรดเกล้านะครับเออโปรดเกล้า
นะครับ โปรดเกล้ากกต.ให้ 2เหตุผลคือ1 ต้องโปรดเกล้า2ก็คือต้องมีหลักฐานเชิงวิชาการว่าจะต้องเริ่มจากผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์เป็น
เออ
step หมอเกศไม่มีส่วนนี้อย่างที่บอกว่าขนาดเรื่องหมอเกศเห็นกันกกต.ก็มีการดึงเชงก็มีการเล่นแร่แปรธาตุ หวงกันไว้เพราะอะไรเพราะหมอเกศคือตัวจักรสำคัญตัวจี๊ดของน้ำเงินหมอเกศหลุดไปสักคนหนึ่งมันคล้ายกับกำแพงที่เขาทำซ้อนกันไว้เดี๋ยวมันจะมีช่องโหว่ช่องว่างให้ตีผมก็ต้องฝากเตือนไปถึงบรรดาพวกน้ำเงินวันนี้ผมเล่นผมจัดการหมอเกศได้แล้วและผมให้เวลากกต.
อืม กี่วัน
ภายในวันศุกร์นี้ต้องส่ง
โอ
ภายในวันศุก้ร์นี้คุณต้องส่งแล้วเพราะว่าเขาส่งหนังสือไปถึงผมตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาไง แล้วการที่จะส่งเรื่องไปศาลเนี่ยมันก็ต้องล้อจากไอ้หนังสือคำวินิจฉัยที่ส่งให้ผมอยู่แล้ว
อืม
เออ
ไม่ต้องมาคิดมาทำอะไรมากมาย นะครับไหนๆเธอหมดเวลาของเธอแล้วอะจะเอาอะไรอีกผมบอกพี่แหวงตั้งนานแล้ว
อืม ค่ะ
หมอเกศเหมือนกับมะเร็งครับยังไงเสียต้องไป ปล่อยเอาหมอเกศมาอยู่สภาพแบบนี้ทำร้ายแกนะทั้งทางด้านจิตใจแกนอนไม่หลับจน
อืม
ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะเพราะแกจะต้องไปอยู่แล้วถูกไหมฮะตอนแรกจะมา ช่วยหมอเกศจะใส่คำว่าวุฒิป.เอก
อืม
แล้วรู้ไหมครับว่าเพื่อนหมอเกศเนี่ยนะตอนนี้ไม่อยู่แล้ว โทษนะก็คือเข้าไปอยู่ในเรือนจำ เคลียร์ผมมาสองรอบรอบแรกก็คือรอบที่ผม ขยันออกมาเนี่ย ซึ่งไม่รู้หมู่รู้จ่าว่าจะเอากกต.จะเอายังไงกับหมอเกศขอให้ผมหยุดได้ไหมเอาหมอเกศเป็นพวก
อืม
เอาไว้เป็นพวกแกว่างี้แต่ผมบอกไม่ได้ครับผมตรงไปตรงมา รอบที่สองโทรหาผมอีก บอกว่าอ่ะตอนนี้เขาจะฟันหมอเกศเรื่องวุฒิปลอมส่วนศาสตราจารย์กับ ผู้เชี่ยวชาญ แพทย์ผิวพรรณเนี่ยเสริมความงามเนี่ยไม่ฟันเขาก็ดีใจผมบอกผมไม่ยอมผมจะตามต่อเขาบอกเอา จะไม่ยอมให้หมอเกศมีทางได้อยู่ในสังคมนี้เลยหรือผมบอกเอาก็เขาอยู่ในกระบวนการเดียวกับน้ำเงินเอาเพียงเพราะเขาเป็นน้ำเงินคุณจะเอาเขาให้ตายเขามีลูกมีผัวมีอะไร